เที่ยงห้านาทีนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ รายงานไว้สามสิบสี่องศา วันที่หกเดือนสิบ สองพันยี่สิบนะครับ รถเข้าเคลมหัวสอนนะฮะ หัวสอนตอนเลขไมล์ สองแสนเก้าพันสามร้อยสิบ กิโลเมตรครับ รู้สึกเหมือน สามสิบเก้า องศานะครับ ตอนนี้อยู่ กลางแจ้ง สิบ มิถุนายนนะครับ Google รายงานรู้สึกเหมือน สามสิบเก้า แต่อุณหภูมิจริงอยู่ยืนอยู่ในร่มตอนนี้ก็ สี่สิบเอ็ด นะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ในรถเย็นได้ เจ็ดจุดแปด องศานะครับ ความร้อนก็ขึ้นตามรอบพัดลมนะ สปีดสองสั่งงานแล้วนะครับ สปีดสองพัดลมสั่งงาน นะครับ ในรถเย็น เจ็ดจุดสี่